มาค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ สั่งคุกมาจากฮ่องกง วันนี้เราจะทำผัดซีอิ๊วค่ะ อย่างแรกเราก็จะหมักหมูก่อนนะคะ มีน้ำมันหอยน้ำตาล แล้วก็ชูรสนิดนึง ใครจะใส่รสดีก็ได้นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เราจะเจียวไข่เอาไว้ก่อนค่ะ ใส่จานเอาไว้ก่อนนะ คั่วไข่ไว้ก่อน มา เราจะผัด ทีนี้เอาน้ำมันมาเทมาคลุกเป็นคลุกค่ะ เทลงไปเลยลูก พอ เอาหมูมาค่ะ เอากระเทียมมาก่อน เอาอีกก็ได้ยังเทบัวลงไปเลย
บัวให้หมด
จะผ่าน ตอนนี้เราผัดเส้นนะคะ เทเลยค่ะ ได้ เออ แม่ครัวจากฮ่องกงจ้าวันนี้ สูตรไหหลำ หำไหล <laughs> โอเค เตรียมผักนะคะ เออ ใส่เส้นลงใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงพอค่ะ อย่าเยอะ ก่อนที่เราจะปรุงเราจะใส่ เราปรุงก่อนไหม โอเค น้ำตาลสามช้อน ชูรสช้อนหนึ่ง โอเค ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว นะคะ พอ น้ำมันหอย ใส่ลงไปค่ะ เทลงไป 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 โอเค เอาไข่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นผู้กำกับค่ะ เตรียมผักเลยค่ะ ใส่ผักค่ะ เห็นไหมคะ เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านอีกแล้ว นี่ สั่งมาจากฮ่องกงค่ะ น่าทานน่าอร่อยนะคะ ทุกคนจำสูตรไว้เลยนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ หมูเด้งเรียบร้อยค่ะ อืม เมื่อกี้ อยากดู อร่อยมาก
เด้ของด้วย เห็นรูปเยอะของกันเลย เอาได้ไหม ผู้ใดเจ้านั่ง
อืม เอา
เอานั่งเอาบ่
เอา อืม
บักนาวหมดเท่านี้ทีนี้
อืม อืม
เฮ้ยเห็นไหม เร็วเลย
อืม
ดูนะ อยู่บ้านมันมีถุง
อืม แซ่บอีหลี สูตรทำไร
กระลอกกระเดีย
อืม แซ่บอีหลีว่ะ สูตรนี้อร่อย
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม ไม่ต้องปรุงใช่ไหม
เอา อิ่มบ่ต้องปรุงเลยตามเติมแต่บักพริกป่นกับน้ำส้มพอ